สวัสดีค่ะ เมื่อก่อนดิฉันเป็นมือชาเท้าชานะคะ แล้วก็ไปหาหมอมาค่ะ หมอบอกว่า ดิฉันเป็นแค่ไขมันอุดตันในเส้นเลือดค่ะ แล้วก็เสี่ยงเป็นเบาหวาน ก็เลยไปหายามาทานนะคะ รวมทั้งจมูกข้าวของตัวอื่นด้วยค่ะ ยี่ห้ออื่นด้วย ก็ไม่หายนะคะ ไม่ดีขึ้น ทีนี้ก็ไปเจอโฆษณาค่ะ ของจมูกข้าวค่ะ VVIP riceberry อะค่ะ ก็รู้สึกดีขึ้นนะคะ อาทิตย์แรก แต่ก็ยังมีชานิดๆ ก็เลยทานไป2 อาทิตย์ค่ะ ดีขึ้นเลยค่ะ หายชา นอนหลับกินข้าวได้ ตื่นเช้ามาไม่ปวดหัวนะคะ โล่งไปหมดเลยดีค่ะ VVIP riceberry นะคะ เป็นจมูกข้าวที่ดีมากค่ะ อยากจะแนะนำให้คนที่เป็นแบบเดียวอย่างดิฉันนะคะ มือชาเท้าชา เป็นไขมันในเส้นเลือดนะคะ หันมาลองทาน VVIP ไรซ์เบอร์รี่จมูกข้าวตัวนี้นะคะ แล้วก็จะดีขึ้นเลยค่ะ